จังหวัดสมุทรสาคร ขอเชิญร่วมงานประเพณีแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ระหว่างวันที่ 12 ถึง 16 มิถุนายน 2567 วันที่ 12 มิถุนายน เวลา 9 นาฬิกา พิธีเปิดงานพร้อมมอบทุนสนับสนุนโรงเรียนและโรงพยาบาล วันที่ 13 มิถุนายน เวลา 9 นาฬิกา พิธีอัญเชิญเจ้าพ่อหลักเมืองแห่รอบเมืองมหาชัย ทั้งทางบกและทางน้ำตลอดทั้งวัน และวันที่ 16 มิถุนายน เวลา 10 นาฬิกา พิธีไหว้วันเกิดเจ้าพ่อหลักเมือง ร่วมชมชิมช็อปกับงานถนนคนเดินทุกวัน ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป ภายในสวนสาธารณะข้างศาลเจ้าพ่อหลักเมือง และพิเศษวันที่ 17 มิถุนายน ร่วมชมการประกวดหนุ่มหล่อสาวสองที่จะมาเดินอวดโฉมให้ได้ชมกัน เจ้าพ่อหลักเมือง เสมือนหลักชัย รวมนำชัย ให้เจริญรุ่งเรือง